เนี่ยคำคำหนึ่งนะอยู่ข้างบนสุดเลย
จึงนะ
จึง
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 รู้วงเล็บว่านะ
ไม่รู้
เอ่อจึงรู้ว่าจึงรู้ว่าไม่รู้
อ๋อ จึงรู้ว่าไม่รู้ อ๋อ
เนี่ยเรื่องชื่อเรื่องของเรื่องนี้คือชื่อเรื่องว่าจึงรู้ว่าไม่รู้
จึงรู้ว่าไม่รู้
เริ่มต้นโดยบอกว่า
ครับ
มีชายญี่ปุ่น
อืม
ตาบอด
อืม
คนหนึ่ง ไปเยี่ยมเพื่อนตอนค่ำ
อืม
ก่อนกลับ
อืม
เพื่อนส่งโคมไฟใบหนึ่งให้
อืม ครับ
เขาว่าฉันเป็นคนตาบอดไม่ต้องการโคมไฟ
อืม
อืม
สำหรับฉันแสงสว่างหรือความมืดก็เหมือนกัน
อื
นะแต่เพื่อนเนี่ยกลับตอบให้ฟังว่า
ม ครับ
ฉันรู้ว่าท่านไม่ต้องใช้โคมไฟนำทางแต่หากท่านไม่ถือสักใบคนอื่นอาจเดินชนท่านเข้า
อื
สุดยอด
อ่าฮะกลับกลายเป็นนะ
ม
อือฮึ
มองทะลุมิติออกไปว่า
ครับ
เออเป็นอีกด้านหนึ่งนะแต่ในขณะที่ชายตาบอดคิดถึงแต่ตนเอง
อื
ครับ
นะแต่ว่าเพื่อนมองไปถึงคนอื่นมาชน
ม
อืม
นะ ชายตาบอดเดินถือเดินถือโคมไฟกลับบ้านระหว่างทางใครคนหนึ่งเดินชนเขาเต็มแรง
อื
อืม
ม
นะเขาร้องกับคนแปลกหน้าระวังหน่อยไม่เห็นโคมไฟหรือ
อา
อ่ากลับกลายเป็นอย่างนั้นไปใช่ไหมคนแปลกหน้าเอ่ยโคมไฟของท่านดับไปแล้ว
ครับ โอ
อืม้ เด็ด
ลึกซึ้ง
นะ
เด็ดจริง
หักมุม
<chuckles>
โหสุดยอดเลย
นะ หักมุมอ่ะ
เด็ดจริง
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
นะคนตาบอดก็คิดแบบคนตาบอด
จริง
ครับ
นะงั้นถ้าเรามาพูดอีกด้านหนึ่ง
ครับ
คนไม่มีความรู้ก็คิดแบบคนไม่มีความรู้
อื้อฮื
ถูกมาก็คิดว่าตัวเองเนี่ย
อ ครับ
อื
ไม่ต้องการรู้แล้วนะแต่อีกด้านหนึ่ง
ม
ครับ
ไม่รู้
คือความไม่ โอ
ใช่ไหม้ แล้วตัวเองก็คิดว่ารู้แล้วอีก
ครับ
ครับ
แต่ที่ไหนได้
<chuckles> ดับไปแล้ว
ก็ไม่รู้อีก
ได้ไปแล้ว
โอ้โห
<laughs> ไฟดับ
ใช่ไหม
โคมไฟของท่านดับไปแล้ว โอ
เออ้ ใช่ไหม
ว่า
สุดยอด
น่ะ
ไม่รู้
ครับ
อันเนี้ย
เอ๊ะ
อ
จึงรู้ว่าไม่รู้
ื ม
อ่า
อื้อฮือ
คำว่าจึงนี่ไม่ได้แปลว่าจึงเหรอ
ก็เอ่อคำว่าจึงเนี่ยนะ
จริงๆอ่ะ ฮะ
โดยธรรมดามันก็น่าจะหมายถึงในแง่ที่ว่าเพิ่งจะรู้ว่าไม่รู้
อ
อื
ื
ใช่ไหม
มอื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 มอ๋อ
ม
เออ
อ๋ออ๋อโอ้ยนี่มันมันแปลว่าคุณกำลังได้สติว่าคุณไม่รู้อยู่
อืม
อืม
พอคุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้มันถึงจะได้แก้ไขและพัฒนาได้นะฮะ
อืม
ถ้าคิดว่าตัวเองรู้อยู่เนี่ยโอ้โหผิดมหันต์เลย
อืม
จากเรื่องเมื่อกี้นี่หักมุมสองดอกเลยนะฮะ
หักมุมสองดอก
ใช่
สองดอกเลยฮะ
ใช่สิครับ ดอกสุดท้ายก็คือ
คือคือเรื่องเดิมของเขาเนี่ย
<laughs> โคมไฟของท่าน
ว้าว
เขาเขียนว่ารู้
ดับไปแล้ว
ว้าว
ไม่รู้นะแต่ว่าในที่เนี้ยมันคือความที่แบบว่านะ
อื้อฮือ อืม
จึงจะรู้ว่าไม่รู้
อืม
วันนี้ท่านผู้ชมครับ
อืม
ขอบคุณที่ท่านประธานมูลนิธินะครับ ได้มาขยายธรรมะข้างฝา <laughs> เยอะแยะไปหมดผมเห็นแล้วก็ทึ่งครับคุณประเสริฐ
อ้าว คราวนี้มามามาบทมาบทให้ทุกคน
โอ้โห พระ วันนี้ครับ episode นี้จึงในวงเล็บแล้วก็รู้ว่าในวงเล็บไม่รู้ ขอปิด episode ที่สองไว้เพียงเท่านี้ ธรรมะข้างฝาจากมูลนิธิพระไตรปิฎกเพื่อประชาชนขอเจริญพร